ก็ในช่วงแผนพัฒนามหาลัยเชียงใหม่ฉบับที่ 13 เนี่ยนะครับที่เราตั้งเป้าว่าเราจะเป็นมหาลัยที่ ตอบสนองเรื่องความยั่งยืนนะครับโดยใช้เกณฑ์ของการประเมินของ สหประชาชาติที่ว่า SDG เราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยู่ในอันดับ 50 เราได้ 44 นะครับบรรลุตามเป้าหมายนะครับ สิ่งที่สำคัญตรงนั้นคือว่าการที่บรรลุ 44 นั้นเนี่ยเราทำงานในเรื่องของความยั่งยืนจริงๆนะครับทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของสุขภาพเรื่องของการจัดการศึกษาเรื่องของการเท่าเทียมในมหาลัยในเรื่องต่างๆนะครับตลอดจนเรื่องของการจัดการศึกษานั้นเนี่ยเราขยายผลทั้งให้นักศึกษาของเราเรียนรู้ในชีวิตจริงมากขึ้นให้คนทั่วไปมาเรียนรู้ผ่าน กระบวนการที่เรียกว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตอันนี้ก็ทำให้เราให้เขาประเมินว่าเรา ได้รับคะแนนนี้ได้ดีขึ้นนะครับ ตัวที่2ที่เราทำคือเราพยายามทำงานของเราให้มีคุณภาพพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่องซึ่งอันนี้เราก็ได้รับการประเมินที่เราตั้งเป้าไว้นะครับคือตามเกณฑ์ของ Thailand Quality Award นะครับเราตั้งเป้าว่าให้ได้ระดับ Thailand Quality Class Plus Innovation ซึ่งเราก็ได้ตามนั้นไปนะครับซึ่งแสดงถึงว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยมีการทำงานที่มุ่งสร้างนวัตกรรมไม่ใช่นวัตกรรมแค่สิ่งของหรือ Product นะครับแต่เป็นนวัตกรรมการจัดการนวัตกรรมทางด้านหลักสูตรนวัตกรรมทางด้านบริการวิชาการกับสังคมชุมชนอันนี้ก็ทำให้เราได้รับผลส่วนนี้ซึ่งรวมไปถึงการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับว่าเราได้ทำงานโดยคำนึงสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับตัวเป้าหมายอันสุดท้ายที่เราตั้งเป้าไว้ตามแผน 13 เราเนี่ยคือการที่เราทำงานตอบสนองส่งผลกระทบ ต่อสังคมเศรษฐกิจไม่น้อยกว่า 3 เท่าของที่เราได้รับงบประมาณแผ่นดินมาคือวงเงินประมาณ 60,000 ล้านบาทตอนนี้เราประเมินตัวเราอยู่ที่ประมาณ 42,000 ล้านบาทนั้นเราก็คิดว่าเราคงบรรลุเป้าหมายนี้สิ่งสำคัญของการตั้งเป้านี้เพื่อว่า ทุกองค์คาพยพในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เวลาจะทำอะไรให้คำนึงถึงว่าทำแล้วจะเกิดผลกระทบอย่างไรเป็นการทำให้เรา ลงมาจากหิ้ง ลงเอางานวิจัยลงมาจากห้างเพื่อทำให้เกิดประโยชน์ ในส่วนของการใช้ประโยชน์มากขึ้นนะครับ ก็เป็นเป้าหมายความท้าทายที่เกิดขึ้นในอนาคตของเราในยุคถัดนี้ไปก็แน่นอนนะครับเรื่องของ การที่ คนอายุน้อยลงคนเกิดน้อยลงนะครับคนสูงอายุมากขึ้นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ตอบโจทย์เรื่องการจัดการศึกษาตรงนี้นะครับทั้งให้การเรียนรู้ที่ปฏิบัติงานจริงมากขึ้น ทั้งเปิดการเรียนรู้ให้กับผู้สูงอายุผู้ที่ทำงาน จนถึงผู้สูงอายุนะครับ งานวิจัยก็ต้องเป็นงานวิจัยที่พยายามตอบการแก้ปัญหาของสิ่งแวดล้อมการวิจัยที่ช่วยทำให้คนเราเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นนะครับการทำงานวิจัยรับใช้สังคมที่เข้าไปช่วยทำงานกับชุมชนเพราะ ความท้าทายของเราไม่ได้แค่มาที่มหาลัยเชียงใหม่แต่กับสังคมภาคเหนือในเรื่องของเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อม เราแม้ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นหน่วยเล็กๆหน่วยหนึ่งของสังคม แต่เราเชื่อว่าการที่เราใช้ศักยภาพของคณาจารย์ของนักศึกษาของบุคลากรเราเนี่ยเราน่าจะไปช่วยในสังคมได้ในบางส่วนนะครับก็เป็นสิ่งที่ท้าทายเรา